มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เว็บไซต์เราชนะเปิดให้ลงทะเบียน เมื่อวันที่ 26 มกราคมนะคะ เพจชิมช็อปใช้ ได้โพสต์ข้อความระบุว่า วันที่ 29 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ 2564 ไม่ต้องรีบลงทะเบียนนะคะ ลงไปได้เรื่อยๆค่ะ เปิดให้ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ www เราชนะ.com สำหรับกลุ่มที่ไม่เคยใช้คนละครึ่ง เที่ยวด้วยกัน แล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ตอนนี้เว็บไซต์ยังไม่เปิดให้ลงทะเบียนนะคะ ต้องรอวันที่ 29 มกราคม 64 จะเปิดให้ลงทะเบียนเป็นวันแรกค่ะ นี่คือภาพจากเว็บไซต์นะคะ ขอขอบคุณภาพจากชิมช็อปใช้และขอขอบคุณสถานีข่าวกระทรวงการคลังและมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ